สุดยอดแห้งแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้มาได้มาให้เบิ่งพาทุกคนได้เบิ่งเนาะแบบสุดยอดสวยงามแม่งลีคนมา หลายแห้งเอ้นักท่องเที่ยวแบบหลายประเทศเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสวัสดีครับท่านผู้ฟังทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา channel วันนี้บ่าวนาพาทุกคนมาย่างดินในสยามพารากอนนะพี่น้องเนาะ ซึ่งเพิ่นได้ติดต้นคริสต์มาสนะพี่น้องเนาะแบบสวยสดงดงามเลยพี่น้องเนาะแม่น้องบ่าวนาก็สิพาทุกคนเนาะมาย่างเลาะเบิ่งเนาะ มื้อนี้บ่าวนามาคนเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนาสิพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังไดบ้างเนาะสวยแห้งเลยพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวก็หลายแห้งเลย มื้อนี้บ่าวนามารถไฟฟ้า BTS เนาะมาลงสยามแล้วก็ย่างมาในห้างเลยเนาะ โอเคเลยบ่าวนาสิให้เบิ่งเด้อ สิมีน้ำพุน้ำเนาะพี่น้องทางเทิงเป็นรถไฟฟ้าวิ่งเนาะ นี่ก็เป็นสยามพารากอนเนาะสวยงามเลย คนก็หลายแห้งเลยพี่น้องบอกเลยเนาะบ่าวนาบ่ได้ย่างออกในห้างเนาะบ่าวนาอยู่แต่ข้างนอกเนาะบ่าวนาถ่ายเบิ่งแต่ถ้านี่แบบว่าสุดยอดเลยพี่น้อง มีหุ่นยนต์นี่ต่างหากมีน้ำพุ สวยงาม รถไฟฟ้าก็วิ่งข้างบนเนาะพี่น้อง นี่คือสยามพารากอนนะพี่น้องเนาะสวยแห้งเลย ที่นี่เพิ่นติดต้นคริสต์มาสนะพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวหลายแห้งเลย เดี๋ยวจะให้เบิ่งเต็มๆเลย โอเคเนาะเดี๋ยววันหน้าสิพากันย่างเลาะนะพี่น้องเนาะ ย่างต้นเบิ่งต้นคริสต์มาสเนาะ แต่บ่เคยมาจักเทื่อ มื้อนี้มาคนเดียวเลยเนาะปกติมากับ เอื้อยกับหยังกับอยู่กับเมียมันมาคนเดียวเลยเนาะสวยงามเลย นี่พี่น้องมีบ่ นี่เป็นต้นคริสต์มาสเนาะเพิ่นตั้งไว้นี่เนาะปีนี้เนาะ ปีนี้เพิ่นตั้งไว้นี่ก็เป็นห้างสยามพารากอนเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยววันหน้าสิพาย่างเลาะเนาะ ย่างไปอุโมงค์ไฟเนาะ แบบสุดยอดอลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวนาจะเข้าไปในอุโมงค์ไฟเนาะ ทางนั้นทางออกมาจากรถไฟฟ้าเนาะพี่น้อง คนเต็มขบวนเลยแต่นี่ว่าในฟ้าเขาเนาะ เพราะนั้นมีน้ำเนาะน้ำตก น้ำตกนี่ สุดยอดเลยพี่น้องอุโมงค์ไฟ อันนั้นจะเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะ ลงมาแล้วก็ย่างข้ามมานี่เนาะ ย่างมานี่ได้เนาะ บ่ได้บ่เคยมาเนาะ คือพี่น้องนี่เป็นรถสามล้อเนาะเพิ่นนำมาไว้ให้ถ่ายเนาะ โอ้โห โอเคเนาะคนแบบหลายเนาะเนาะ คนหลายเลยคนแบบว่ามาย่างเล่นนั่นนะพี่น้อง แล้ววันนี้ เพิ่นเปิดอันเนาะ ปีนี้เพิ่นเปิด คือว่าเพิ่นเปิดเร็วนะพี่น้องเนาะ คือว่าปีนี้เพิ่นเปิดอ่ะเนาะเปิดไวเนาะ หรือว่า บ่น่าก็บ่แน่ใจว่าปีก่อนๆเพิ่นเปิดมันเดือนนี้เพิ่นเปิดหรือบ่น่าบ่แน่ใจเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะสวยงามแฮงเลยเนาะ อลังการงานสร้างอะไรรอ สุดยอดเลยนะเราก็ มีหุ่นยนต์นำเนาะพี่น้อง มันตกคนสวยมากเลย สยามพารากอนก็เป็นบอลเขามาเดินเล่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบรรยากาศได้แห้งเลยเนาะ แบบสุดยอดอลังการงานสร้างเนาะวันหน้าสุดตื่นเต้นเนาะเวลามาเห็นแล้วก็ได้ วันหน้าบ่ได้มาเฮ้อแบบมาแต่ครั้งเดียวตั้งแต่ โอ้ มาจนจำบ่ได้ว่าอยู่ไสเนาะมื้อนี้บ่น่ามาเจออีกครั้งโอ้สุดยอดเลยเนาะอลังการงานสร้างอะไรเนาะ อย่าลืมเด้อบ่ได้มาบ่ได้บ่น่าอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและเป็นใจช่องบ่น่า Channel เด้อ สุดยอดแห้งแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่น่ามาให้เบิ่งพาทุกคนได้เบิ่งเนาะแบบสุดยอดสวยงามแม่งลีคนมา หลายแห้งเอ้นักท่องเที่ยวแบบหลายประเทศเนาะพี่น้องเนาะ หลายประเทศหลายคนเนาะ พากันหลั่งไหลเข้ามาเนาะจนบ่น่ามารถไฟฟ้าเมื่อกี้จนเต็มรถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย มีหลายชาติเนาะเนาะ สุดยอดเลย ขบวนรถไฟฟ้าวิ่งผ่านเนาะเนาะ เดี๋ยวบ่น่าจะพาไปย่างไปเบิ่งกันนะพี่เนาะ ย่างไปหาเบิ่งแค่นั้นแต่บ่น่าสิบ่เข้าไปข้างในเด้อพี่น้อง บ่น่าสิไปเบิ่งแต่แถวข้างนอก เนาะ พี่นี่ถือว่าเพิ่นยัง เฮ็ดสวยงามแม่งเลยเนาะพี่เนาะ หลายชาตินะพี่น้องฝรั่ง อินโดนีเซีย จีนญี่ปุ่นเกาหลีหลายประเทศเนาะ เต็มอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้มันก็สิเป็นแบบว่า อันนั้นพี่น้อง เป็นลูกแบบว่าลูก ลักยิ้มมัน <laughs> ลูกยิ้มมันนะพี่น้องเอามาวางไว้เนาะ สวยงามเนาะทั้งเทิงก็เป็นรถไฟฟ้า BTS เนาะที่ว่าคนเฮาเวลาเฮามาลงเท่านั้นนะเนาะ คนก็ยืนรอรถเนาะ แล้วบรรยากาศที่สวยงามแฮงอันนี้เนาะ โอเคนะแม่เนาะวันหน้าก็มาอัปเดตมาถ่ายให้เบิ่งนะแม่เนาะแล้วก็ นี่เนาะ แล้วก็บ่น่าก็สิกลับไปเนาะแม่เนาะบัดนี้เนาะเพราะว่า ได้แก่กาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดฮักก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไปเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนา Channel ด้วยพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าบ่าวนาสิไปไสอีกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวบ่าวนาสิมาได้มาใหม่อยู่ดอกเพราะว่าบ่าวนาสิไปว่าสิไปเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ พุ่นแหละ ใกล้ๆพุ่นแหละใกล้ๆเขาเปิดไฟพุ่นแหละเนาะ แต่มื้อนี้เนาะบ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ กลับบ้านก่อน บ๊ายบาย